จังหวัดหนองคาย เมืองน่าอยู่อันดับ 7 ของโลก เป็นจังหวัดชายแดนติดแม่น้ำโขง มีประเทศเพื่อนบ้านคือ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มีคำขวัญประจำจังหวัดว่า วีรกรรมป่าพ่อ หลวงพ่อพระไสย สะพานไทยลาว องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย บริหารงานโดย นายยุทธนาศรีตบุตร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย มีนโยบายด้านการศึกษา ส่งเสริมพัฒนาการศึกษาในทุกๆด้าน เช่น การจัดห้องเรียนอัจฉริยะด้าน ICT เชื่อมโยงสัญญาณการติดต่อกับนักเรียนในกลุ่มประเทศอาเซียน การจัดให้มีโครงการสอนพิเศษ หรือติวเตอร์แบบเข้ม โดยอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ มุ่งสู่มหาวิทยาลัย ให้ทัดเทียมกับนักเรียนในเมืองใหญ่ นโยบายด้านการกีฬา 1. ส่งเสริมนักกีฬาสู่การเป็นนักกีฬาอาชีพ โดยการจัดตั้งสโมสรกีฬาจังหวัดหนองคาย และพัฒนาโรงเรียนกีฬาจังหวัดหนองคาย ให้เป็นโรงเรียนต้นแบบด้านการกีฬา การพัฒนาบุคลิกภาพ และเป็นเลิศในวิชาสามัญ 2. ปรับระบบการรับสมัครนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 แบบรวมประเภทกีฬา ฝึกทักษะพื้นฐานความเป็นไทย เก่งดี ทั้งวิชาการ การกีฬา ศิลปวัฒนธรรม และมีคุณธรรม 3. ส่งเสริมสมรรถนะครูให้เป็นครูมืออาชีพ โรงเรียนกีฬาจังหวัดหนองคาย จัดตั้งขึ้นตามนโยบายการพัฒนาด้านการศึกษาและการกีฬา โดยนายยุทธนาศรีตบุตร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย เพื่อยกระดับการกีฬาของเยาวชนจังหวัดหนองคาย ให้เป็นนักกีฬาระดับสากล เมื่อปีพุทธศักราช 2548 โดยร่วมกับโรงเรียนปทุมเทพวิทยาคาร จัดทำโครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางด้านกีฬา รับนักเรียนแบบอยู่ประจำ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ตามชนิดกีฬาที่เปิดรับสมัครได้แก่ ฟุตบอลชาย วอลเลย์บอลชายหญิง เซปักตะกร้อ ชายหญิง และกรีฑา ต่อมาปีการศึกษา 2551 องค์การบริหารส่วนจังหวัด ได้รับอนุมัติให้จัดตั้งเป็นโรงเรียนกีฬาจังหวัดหนองคาย สังกัดกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย มีการก่อสร้างหอพัก และอาคารเรียนชั่วคราว ณ บริเวณสนามกีฬาจังหวัดหนองคาย ศูนย์ราชการ ตำบลหนองกอมเกาะ อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย และมีการบริหารจัดการเป็นเอกเทศ โดยมีดร.จรูญ จิตตลักษณ์ ผู้อำนวยการกองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม รักษาการในตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ปัจจุบัน โรงเรียนกีฬาจังหวัดหนองคาย เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งสิ้น 141 คน ครู 11 คน พนักงานจ้างตามภารกิจ 12 คน พนักงานจ้างทั่วไป 5 คน รวมบุคลากรทั้งสิ้น 28 คน นำการบริหารโดย นายชูศักดิ์ ตินอาสา ผู้อำนวยการสถานศึกษา มีวิสัยทัศน์ดังนี้ จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน พัฒนากีฬาสู่ความเป็นเลิศ ดำรงความเป็นไทย สู่สังคมอย่างมีคุณภาพ ปรัชญา กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำวิชาการ อักษรย่อ กนค สีประจำโรงเรียน แดงขาว แดงหมายถึงความสามัคคี กลมเกลียว เข้มแข็ง ขาวหมายถึงความสะอาด ยุติธรรม มีกฎกติกา ตราประจำโรงเรียน เป็นรูปพระบดี แทนการกีฬา รูปพญานาคแทนจังหวัดหนองคาย ตราองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย และชื่อโรงเรียน อัตลักษณ์ของโรงเรียน กีฬาเด่น เป็นคนดี สีหนองคาย การบริหารงานแบ่งเป็น 6 ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายงานบริหารทั่วไป ฝ่ายงานบริหารวิชาการ ฝ่ายงานบริหารงบประมาณ ฝ่ายงานบุคลากร ฝ่ายงานกิจการนักเรียน และฝ่ายงานพัฒนาการกีฬา การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม คือ กลุ่มวิชาสามัญ และกลุ่มการกีฬา ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 กระทรวงศึกษาธิการ รูปแบบการจัดการเรียนรู้ 1. กำหนดแนวทางการปฏิบัติเป็นประจำวัน 2. จัดการเรียนรู้ผ่านสื่อเทคโนโลยี 3. จัดกิจกรรมการเรียนรู้จากการปฏิบัติ 4. จัดหาวิทยากรและผู้เชี่ยวชาญมาฝึกปฏิบัติจริง 5. ฝึกทักษะให้เกิดความชำนาญไปสู่อาชีพ ผลแห่งความสำเร็จและความภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 กีฬาวอลเลย์บอลชาย รุ่นอายุ 18 ปี ในกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย ประจำปี 2555 ณ จังหวัดพิษณุโลก ได้รับรางวัลชนะเลิศกีฬาฟุตบอลชาย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น การแข่งขันกีฬานักเรียนมัธยมศึกษาจังหวัดหนองคาย ปาริชาติเกม ประจำปีการศึกษา 2555 โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 21 ได้รับรางวัลชนะเลิศฟุตบอลเยาวชน รุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี ได้เป็นตัวแทนจังหวัดหนองคายเข้าร่วมการแข่งขัน ฟุตบอลเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ 8 ประจำปี 2555 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้รับรางวัลกีฬาฟุตบอลเยาวชนอายุไม่เกิน 16 ปี เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายในระดับประเทศ จังหวัดศรีสะเกษ ได้รับรางวัลฟุตบอลเยาวชนอายุไม่เกิน 16 ปี เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายในระดับประเทศ ณ จังหวัดนครพนม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศการแข่งขันเดินวิ่ง เขาชะโงกซุปเปอร์ฮาล์ฟมาราธอนแห่งชาติ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเซปักตะกร้อหญิง กีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ผลงานทางด้านวิชาการ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองลำดับที่ 1 กิจกรรมขลุ่ยเพียงอ เป็นตัวแทนจังหวัดหนองคายเข้าร่วมการแข่งขันระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดชัยภูมิ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองการแข่งขันตอบปัญหาสุขศึกษาและพละศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น การกีฬานั้นจะต้องมีการฝึกซ้อมให้ดี ทั้งในด้านวิชาการ คือเทคนิค และทั้งในทางกาย คือความแข็งแรงสมบูรณ์ ถ้าขาดสองอย่างนี้ จะทำให้ไม่สามารถปฏิบัติภาระของตัวให้ได้ชัยชนะ จึงต้องเตรียมตัวเตรียมกายของตนให้ดี เพื่อที่จะได้ไม่ต้องปราชัย พระบรมราโชวาทพระราชทานแก่คณะกรรมการจัดการแข่งขันฟุตบอล สส.มหากุศล ณ พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน วันที่ 26 กันยายน พุทธศักราช 2512